สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดี พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนตลอดจน ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยครับ ช่องกินนอนทัวร์ครับผม กินเล่นเที่ยว มื้อนี้ เห็น FC มันถามมาครับ FC มันถามมาว่า กินนอนทัวร์คือบ่เข้าครัวเหรอเขาบ่เข้าครัวโดนแล้วเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสครับ มีโอกาสที่ ว่างเว้นจากภารกิจการงานก็มีเวลานิดนึงครับเป็นช่วงวันหยุดนำ ก็จะพามา เบิ่ง ทำการแกงส้มครับผม แกงส้มวิถีชาวบ้านแบบเก่าๆพ่อแม่เพิ่นสอนมาครับ แกงส้มผักกอใส่ผักกาดเขียว ครับผมอ่ะไปเบิ่งกันเลย นี่ครับผมวัตถุดิบครับผมพี่น้องครับ นี่กอครับ กอหรือว่า บ้านโตเนี่ยก็เอิ้นผักไอ้ บักฮุ้งนะครับผมบักฮุ้งที่ตำส้มนะครับผมพอดีกินนอนทัว เอามานี่อยู่แล้วนี่ครับผม อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานะครับเพราะข้างๆบ้านเพิ่นนั่งคุยกันครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาทูครับ นี่ปลาทู เข่ง30 บาทพี่น้อง นี่ครับผมตัวบักใหญ่เลยครับ จะใส่ปลาทู ป่น ทอดปลาทูเสร็จแล้วก็มาป่น ใส่กับเครื่องนี่ครับนี่ผักกาดเขียวครับผมผักกาดเขียวหรือ อีกภาษาหนึ่งเพิ่นเอิ้นหยังบุก็บ่ฮู้แต่บ้านกินนอนทั่วเองเอิ้นผักกาดเขียวครับพี่น้องครับ ใส่กระชายนำเด้พูนครับ กระชายกับหัวงามๆอยู่ซื้อมาหรอกครับบ่ได้ปลูกเองกระชายนะครับ แล้วก็ตำเครื่องกินนอนทั่วตำเครื่องเองครับ นี่ครับผมก็มี หอมกระเทียมตะไคร้ครับ ตำแล้วก็เอาเกลือใส่หน่อยนึงครับผม พริกแห้งแล้วแต่ความชอบครับ แต่ว่าจะเอาเผ็ดหรือจั่งใดก็ ว่ากันไปครับพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งกันเลยนี่ครับพี่น้องครับ ทอดปลาทูครับ จะเหลืองไว้พุ่นละครับ ทอดปลาทูพอเหลืองๆหอมๆแล้วก็ตำใส่เครื่อง แบบ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่สมัยก่อนนะพี่น้องตั้งแต่กินนอนทัวเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่นครับ เพิ่นแกงส้มบ่ว่าจะเป็นแกงส้มผักบุ้ง แกงส้มมะกอหรือบักหุ่งบ้านโตนี่แหละครับ นี่ เหลืองอ้อยเลย สวยงามมากๆครับ ปลาทูเข่งละ30 บาทพี่น้องก็บ่ถือว่าแพงเนาะ ก็น่าจะถูกอยู่ตัวใหญ่อยู่ครับตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่เลย FC มันถามมาหลายเทื่อแล้วว่าบ่เห็นเข้าครัว เฮ็ดอาหารให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ ค่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆครับมื้อนี้เมนูเด็ด แกงส้มมะละกอเพิ่นว่าเด้ใส่ปลาทูครับผมเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่คือทอดปลาทูไปแล้วครับผม ค่อยเบิ่งตามไปทีละสเต็ปครับ ก็ เฮ็ดไปทีละอย่างอันนี้ก็คือทอดปลาทูออกมาแล้วครับโอ้ยเหลืองสวยงามครับ แล้วก็จะเอาไปตำใส่เครื่องครับพี่น้องครับ เบิ่งกันต่อไปครับผม เอาพี่น้องครับขั้นตอนต่อไป แกะปลาทูนี่ครับ ค่อยๆมืดบ่ เห็นอยู่มั้งครับ แกะ เอาก้างมันออกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหัวมันก็จะใส่ต้มเอาใส่ในหม้อต้มไปเลยครับเนี่ยหัวเนี่ย สวยงาม เหลืองอุ้ยเลยพี่น้องคุณนะ โอ้ปลาทูเข่งละ30ได้มากไม้มากเลยสวยงามมากเลย นี่ครับใส่เอากลางมันออกเอากลางออกก็ใส่ไปโลดครับพี่น้องครับเนี่ย ใส่ไปเลย ใส่เสร็จเราก็ตำพี่น้อง ตำให้เข้ากันกับเครื่องนั้น แล้วก็ค่อย เอาใส่ กับหม้อต้มโอ้ยน้ำขุ่นอุลัวพอละว่าเท่านี้ นี่ครับ อันนี้กินนอนทั่วว่าจะใส่ปลาทูสัก2ตัวครับ แกะหัวออก นี่เลยครับ แกะหัวแกะสันหลังออกสิเลยครับเอาแต่เนื้อมันนะครับเอาแต่เนื้อมันต่ำ เดี๋ยวหัวมันกับตัวค่อยใส่หม้ออีกทีนึงครับ แต่ตาม FC ครับเรียกร้องมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับแต่เป็นสูตรบ้านๆของกินนอนทั่วเอง แบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่กินนอนทั่ว เทียบจะยังบ่เกิดพุ่นมั้งเพิ่นกินกันนะครับ พอใหญ่มาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดให้กินซีรสเนี่ยเพิ่นก็จะ เครื่องก็จะมีกระชายตำใส่ไปครับตำรวมใส่ไป แต่ แล้วก็ ข่าไอ้ตะไคร้ครับตะไคร้หอมแดงตัวนี้แหละครับแล้วก็กระเทียมตำใส่กันครับ สมัยก่อนเนาะผู้เฒ่า เพิ่นบ่ได้เน้นหยังมากมายวิถีชาวบ้านแบบบ้านๆนี่ครับเอาก้างออกจั่งซี้แหละครับพี่น้องเนี่ย พอมันมีก้างแล้วก็ใส่ไปเลยครับ พอนั่นเสร็จ ตำมาเท่านี้ครับพี่น้องนี่ ตำจั่งซี้เลย ตำให้เข้ากันก็เครื่องโลดพี่น้อง นี่โอ้หอมขนาด หอมคักอยู่พี่น้องหอมปลาทูเนาะปลาทูทอดปลาทูทอดยิ่งหอม น้ำลายไหลเลยล่ะพี่น้องเอ้ยข้าวฮ้อนๆตามเท่านี้ เกินนานๆทีนี่โอ้หอมกระไซไหม หอมกระไซคัก เนี่ยครับพี่น้อง ก็โคกๆบ่ต้องเข้ากันหลายก็ได้พี่น้องมันมีตอนป่าอยู่นะครับ บ่ต้องละเอียดหลายก็ได้นี่ครับ นี่เลยถ้ามีเนื้อปลาอย่างอื่นก็เอาเนื้อปลาอย่างอื่นใส่น้ำ ใส่ในหม้อต้มมาครับพี่น้อง นี่ เป็นไงบ้างนี่สวยงามเลยพี่น้อง หอมกุ้น ตั้งน้ำเปิดแก๊สด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ใส่หัวปลานี่ครับ นี่ หัวปลานี่ครับใส่ลงไปโลดครับ นี่ ใส่ไปเลยพี่น้อง เศษเนื้อเศษหยังเนี่ยใส่ลงไปโลดครับ เพิ่มความนัวเนี่ยครับผมนี่ ใส่ไปเลยบ่ต้องย่านก้างครับเพราะก้างตัวเอาออกพี่ครับก้าง นี่ครับ ก้างไว้ให้หยังวะติก้างก็ไว้ให้แมวเหรอครับพี่น้องครับ หลังจากเหลือเราก็เก็บใส่ถ้วยเดี๋ยวไว้กินกับข้าวอีกครับพี่น้อง โอ้จัดยังสวยงามเลยประเทศนี้นี่ครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดพี่น้อง น้ำเดือดก็เอาผักใส่ได้ครับ หลังจากข้ามน้ำเดือดแล้วพี่น้องครับตอนนี้มีเสียงดังไงพี่น้อง มีเสียงฝนครับพอดีฝนตกครับ ฝนตก แห้งอยู่พอสมควรอยู่ครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงมาโลดพี่น้อง ใส่เครื่องแกงที่โตตำมาแล้วครับ ตำปลาทูตำเครื่องแกงใส่ลงไปเลยนี่ครับแบบนี้เลยครับ กลิ่นก็จะออกมาหอม โอ้หอมเลยพี่น้อง มันหอมกินเครื่องแกงตำเองนี่มันแซ่บอยู่แล้วครับ นี่เลย ใส่ไปครับ ยิ่งเป็นปลาทูนะมันยิ่งหอม ยิ่งแซ่บครับพี่น้องครับนี่ สีสวยงามมากเลย เอาเดี๋ยวเอาน้ำล้างครกสักหน่อยครับเพื่อความนัว นี่ครับพี่น้องโอ้ย หอมหุ้ยเหรอพี่น้อง เดี๋ยวทุบเนี่ยครับเนี่ยทุบกระซ้ายเนี่ยครับ ทุบกระซ้ายใส่สักหน่อยครับพี่น้องครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ตำลงไปในเครื่องแล้วครับเนี่ยก็ทุบไปอีกครับ มันเป็นสมุนไพรได้กระซ้ายนี่พี่น้อง นี่ครับ สูตรเก่าๆสูตรโบราณเพิ่นเนี่ยเพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้เลย นี่แหละครับพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งพี่น้อง กินนอนทัวร์เองก็บ่ค่อยได้เข้าครัวดอกเดี๋ยวนี้ ภารกิจ ภารกิจ การงานมันหลายครับนี่ ใส่หลายก็แซ่บหลายคือกันนี่ครับ ผม ใส่ไปโลดครับพี่น้องกระชาย มันจะหอมกลิ่นกระชายมากๆนี่เลยครับ นี่ครับผม เป็นไงสีสันสวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ นี่ครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วนี่ใส่ไปเลยครับ ผักก็ใส่ไปโลด ที่เป็นผักกาดเขียวก็ได้ครับเป็นผักกาดเขียวเป็นหยังก็ นี่ครับโอ้ยพี่น้อง สวยงามมากๆเลย นี่ หอมมันจะหอมกลิ่นกระชายพี่น้อง อันนี้ หม้อใหญ่เลยมื้อนี้ เฮ็ดเสร็จเราก็แจกจ่ายพี่ๆน้องๆนี่แหละครับ นี่เป็นบักกอครับผม ใส่บักกอพร้อมครับ ใส่บักกอใส่ผักคะน้าก็ได้ครับผมผักกาดเขียวก็ได้ครับ ผักกาดเขียวก็แซ่บครับ นี่เลย หอมชุย มันถ้าสูตรแบบเก่าๆที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่พ่อแม่ของกินออนทัวร์ เฮ็ดให้กินเนี่ยเพิ่นจะเหมือนน้ำยาครับเพิ่นจะเฮ็ดเหมือนน้ำยาเลย นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย เยอะเลยเนี่ย น้ำแกงก็สวยพี่น้องเลยพุ่นนะ นี่ครับมีตอนกับทรายพร้อม รสอย่างมากมายเลยครับนี่ ปรุงรสครับ ชูรสก็ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลายครับใส่ไปรส นี่ครับ ใส่ไปเลยเดี๋ยวถ้าบ่แซ่บก็ใส่ใหม่ครับพี่น้องครับ นี่แกงส้ม มันก็ต้องมีมะขามใส่จักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ขาม นี่พี่น้อง ใส่มะขามเปียกลงไปสักหน่อย อย่างไรก็แซ่บอยู่แล้วครับ ฝนก็ตกดีจังเลยพี่น้อง ตกแห้ง ตกแห้งคักอยู่ ครึมๆครึมๆอยู่ครับพี่น้องครับ รอน้ำตาลไปสักหน่อยครับ อันนี้น้ำตาลทรายพี่น้อง มันจะออก กลมกลม บ่ถึงกับหวานหรอกครับ โอ้ยหอมคักพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาได้เลยครับปรุงรสได้ตามใจชอบเลยครับ โอ้ย หอมใช่พี่น้อง โอ้นี่เด็กปลาทูนี่เห็นป่ะพี่น้องหัวปลาทูนี่ครับ นี่ล่ะมันซอยด้วยอรรถรสเฮ็ดให้รสชาติหอม ที่ขาดไม่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยครับ ปลาร้าครับผมเนี่ยขาดบ่ได้เลย ปลาร้ารสเชฟรสนัวรสแซ่บเลยครับผม อีสานเขาต้องใส่ปลาร้าเนาะ ใครบ่กินปลาร้าก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกินนอนออนทัวร์เองเนี่ยโอ้ปลาร้าเนี่ยมา จัดให้รสนี่ครับ ใส่ให้แบบนัวๆเลยครับพี่น้อง กินนอนทัวร์มักปลาร้าไหม มักปลาร้าก็ใส่ปลาร้านะครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือกัน นี่ครับ โอ้หอมแท้เนาะหิวข้าวยาวๆแล้วพี่น้องเอ้ย คุณน่ะเบื้องน้ำคุณน่ะ คุณน่ะพี่น้อง น้ำขุ่นรั่วเลย บรรยากาศครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแบบบรรยากาศเลยบ่ได้นัดหมายเลยเด้นี่ฟ้าฝนก็ตกดีแท้เลย <laughs> นี่ครับ พอดี FC เพิ่น กินนอนทัวร์บ่ได้เข้าครัวบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่เพิ่นว่า กินนอนทัวร์เองก็เลยว่า ช่วงนี้ผมติดภารกิจอยู่ครับว่า ภารกิจงานนอกมันหลายครับไหนจะงานบริษัทอีก ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาเขาว่าเดี๋ยว ก็อยากเบิ่ง อาหารอีสานนะว่าซั่นอาหารอีสานพื้นบ้านของภาคอีสานเนี่ยเพิ่นว่า เอาบ่เป็นหยังครับมื้อนี้จัดให้แกงส้มไปก่อนครับ แกงส้มมะละกอ ใส่ผักกาดเขียว ผักคะน้าก็ได้ครับผักกวางตุ้งก็ได้ได้หมดนะครับ กินเนาะอันนี้ก็ ผักกาดเขียวแน่ผักกวางตุ้งแน่ครับพี่น้องครับ กินนอน ออนทัวร์ได้เฮ็ดนี่ นี่ครับ แต่ว่าหม้อใหญ่อยู่พอสมควรครับมื้อนี้ครับจัดใหญ่เลยครับ นี่พี่น้อง นี่นะพี่น้องเอ้ยนี่นะ ว่า สวยงามมากๆเลยพี่น้อง โหไอห้วยๆไหม ฮ้อนๆเลยนี่แหละวิถีชีวิตพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมาครับพี่น้องครับนี่กระซ้าย ที่ว่าโตทุบไทยมันก็จะเป็นตอนสิครับผู้ใดจะกินก็ตักผู้ใดบ่กินก็ เคลียร์ๆแอบๆมองไว้ ถ้าโตนั่นเลยเพื่อคนบ่กินก็มีครับ โอ้ อร่อยแล้วครับพี่น้องครับแซ่บหลายเลยประเทศเนี่ย แซ่บหลายผมคอมได้พอดีเลย เดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยครับพี่น้องครับ เดือดหน่อยเดือดใหญ่แล้วพี่น้อง สีสันสวยงามมากๆเลยครับนี่ นี่ครับ ได้ความเลยเด้นี่เอาหอนๆเลยใส่กันรส พี่น้องเลยคุณนะหัวปลาก็มีประเทศนี้ หัวปลาก็มีนี่ผักคะน้าผักกวางตุ้งครับ ใส่น้ำกันเลยเดือดโอ้ย หอมกลิ่นกระซ้ายหอมพริกแกงพี่น้องหอมปลาทูที่ตำใส่นะครับ หอมปลาร้าน้ำครับปลาร้าก็หอม หอม เบื้องน้ำพี่น้อง นี่ครับ คุณนะวัด เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเบื้องน้ำมันคุณนะ คุณนะ ผลอุรัวอยู่ ปลาทูสองตัวตัวมันใหญ่ครับพี่น้อง ตัวแรกว่าจะใส่สัก3 เข่ง2 เข่งพุ่นละครับแล้วทีนี้ไปซื้อแล้วโอ้โหปลาทูมันตัวใหญ่ตัวนี้วะ พอปลาทูตัวใหญ่ก็กินนอทั่วก็เลยเอ้าใส่เข่งเดียวก็พอแล้ว นะพี่น้อง วะ ซิมอีกรอบหิวเข่าเดี๋ยวพี่น้องมาเท่านี้ ว้า แซ่บเลยป่ะเนาะ แซ่บบ่ ก็จะแซ่บตัวเนาะ มาขนาดนี้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับ สีสันสวยงาม แซ่บไหมพี่น้องทัวร์ว่าแซ่บอยู่ ซิมแล้วครับ ก็ FC มันถามมาก็จำเป็นตัวอย่างไปเฮ็ดกินได้ครับพี่น้องครับ รับรองเลยว่าสูตรเนี่ยสูตรอีสานเพิ่นนี่ พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมาให้กินนอนทั่วได้กินนี่ครับ สูตรนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยตั้งแต่จำความได้ครับพี่น้องจำความได้เพิ่นก็เฮ็ดให้กินบ่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ผักกาดเขียวผักกอหรือมะละกอเนี่ยครับบักฮุ่งเนี่ยอันเดียวกันนะครับชื่อเดียวกัน สามารถแกงส้มได้เบิด มะรุมครับมะรุมที่เป็นต้นที่เป็นหน่วยนี่ครับก็มาแกงส้มทีละ สมัยก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะแกงใส่ปลาคอใส่ปลาคอใส่ปลาขาวใส่กุ้งนี่ครับมีกุ้งฝอยกุ้งสดฝอยใส่ โอ้รับรองว่าแซ่บ บ่ ภัตตาคารนี่หากินบ่ได้ครับ อีสานบ้านเฮาหรือว่าท้องทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่ครับ หากินบ่ได้เลยแบบนี้ จะบอกให้ เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ฝากคลิปของกินนอนทัวร์ไว้ในช่องกินนอนทัวร์ครับผม ก็จะมีคลิปแล้วแต่ FC เพิ่นจะให้ว่าให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ให้ถ่ายนั่นถ่ายนี่เบิ่ง ก็กินนอนทัวร์ก็จะไปครับ ถ้าว่างก็จะไปเฮ็ดให้เบิ่งครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สบายดีทุกท่านทุกคนที่มารับชมคลิปของกินนอนทัวร์ครับ ให้ร่ำให้รวยด้วยครับ สวัสดีครับผม